พากันระมัดระวัง แล้วแบ่งอยู่แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งสอยแล้วแบ่งทาน ทานนี้อย่าปล่อยอย่าวางมีมากมีน้อยให้มีทานประจำนิสัย ของเราที่เป็นชาวพุทธ นี้เรียกว่าเรามีเชื้อแห่งชาวพุทธติดใจของเราด้วยอำนาจแห่งทาน ทานนี่แหละจะพาเราไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวังได้ เนี่ยศีลก็ให้พากันรักษาภาวนา คือพุทโธธัมโมสังโฆ อย่างน้อยเวลาจะหลับจะนอน <coughs> ก็ให้พากันไหว้พระเสียก่อน จะได้มากได้น้อยตามกำลังของเรา อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วก็ให้นั่งทำความสงบใจ สังรวมใจ ใจที่เคยคิดมาตั้งแต่วันตื่นนอนเวลาตื่นนอน จนกระทั่งถึงเวลา กำลังไหว้พระสวดมนต์นี้ไม่มีความอิ่มพอนะ คิดเท่าไหร่ยิ่งอยากคิดตลอดเวลาหาความอิ่มพอไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งภาวนาจึงหักห้ามความคิดทั้งหมด ที่เคยคิด หาสาระประโยชน์เหล่านี้ออกไว้เป็นประเภทหนึ่ง ให้มีความคิดกับพุทโธกับธัมโมกับสังโฆในธรรมบทใดก็ได้ ตามจริตนิสัยของเรา แล้วมีสติกำกับกับคำบริกรรมเช่นผู้ระลึกพุทโธพุทโธก็ให้จิตอยู่กับพุทโธ ให้สติความระลึกรู้อยู่กับพุทโธพุทโธอย่า เสียดายความคิดความปรุงที่เคยคิดมาแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไร ดังที่เราตื่นนอนมาคิดแล้วตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งถึงเวลาเราไหว้พระก็ไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไร บัดนี้เราจะไม่คิดเรื่องเหล่านั้นจะคิดเฉพาะพุทโธพุทโธอย่างเดียว ประหนึ่งว่าโลกนี้ไม่มี ให้มีแต่คำว่าพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ ตามจริตจิตใจที่เราชอบบริกรรมในธรรมบทใดด้วยความมีสติเท่านั้น ใจของเราเมื่อถูกบังคับบัญชาด้วยธรรม ความว้าวุ่นขุ่นมัวความระส่ำระสาย ปรุงแต่งต่างๆก็จะสงบตัวเข้ามาสู่ความภาวนาการบริกรรมของเรานี้ แล้วจิตของเราก็จะได้พักอารมณ์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายจากการคิดปรุงต่างๆนั้นเข้ามาสู่ความสงบ เมื่อใจมีความสงบแล้วจะปรากฏเป็นความเย็นความสบาย ความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาที่ใจดวงสงบจากอารมณ์ก่อกวนทั้งหลายเหล่านั้นโดยลำดับไป แล้วให้ระลึกให้ทำอย่างนี้เป็นประจำชีวิตของเรานะ อย่าปล่อยอย่าวางยิ่งเฒ่าแก่ชราทั้งหลาย มากเข้าเท่าไหร่และให้หนักแน่นในทางสรณะคือที่พึ่งของใจได้แก่ธรรมมากขึ้นทุกวันทุกวัน อย่าห่วงอย่าใยเรื่องโลกเรื่องสงสารเรื่องดินฟ้าอากาศสมบัติบริวาร ความเป็นอยู่ใช้สอยมันผ่านมาแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะมันผ่านมาแล้วไปยุ่งกับมันก็สร้างความกังวลและสร้างความทุกข์ให้เราเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้สร้างตั้งแต่บุญกุศล กำหนดจิตใจให้อยู่กับคำบริกรรมสงบเย็นอยู่นี่แหละนี่จะ เป็นธรรมที่พึ่งเป็นพึ่งตายของเราได้นอกจากนั้นไม่มีปล่อยทิ้งหมด ชื่อเสียง กิตติศัพท์กิตติคุณที่เขายกยอสรรเสริญว่าเป็นเจ้าเป็นนายเป็นใหญ่เป็นโต มียศถาบรรดาศักดิ์มากน้อยเพียงไรก็ดีสมบัติเงินทองข้อของตึกรามบ้านช่อง มีมากน้อยเพียงไหนทิ้งหมดในขณะที่ลมหายใจ ขาดลงไปจากร่างกายของเราเท่านั้นสิ่งนั้นเป็นโมฆะไปทันที แต่ธรรมกับใจนี้จะหนุนกันไป ช่วยกันไปชักจูงเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางโดยไม่ต้องสงสัยเนี่ยขอให้พี่น้องทั้งหลายนำธรรมนี้เข้าไปเป็นหลักใจให้ภาวนาทุกคนทุกคนเรียกว่าเราเป็นชาวพุทธเต็มตัว ไม่ขาดที่พึ่งถ้าลงมีภาวนาประจำใจแล้วจะทุกข์จนหนโลกขนาดไหนก็ตามใจเราจะไม่ทุกข์ใจเราจะมีสมบัติคือธรรมประจำใจครองใจของเรา เราจะมีความสุขตายแล้วก็เป็นสุขโตสุขโต